สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสิชาคุ้มชนะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย 2 ผู้เข้าแข่งขันประกวดพูดในหัวข้อ จิตวิญญาณแห่งขบวนการเสรีไทย คุณประโยชน์ บทเรียน ต่อสังคมและชาติ ยามสงบ จิตวิญญาณแห่งเสรีไทย จิตวิญญาณแห่งอิสรภาพของคนไทย ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถลิงประเทศชาติไทยทวี มีชัยชโย นี่คือบทเพลงชาติที่สะท้อนให้เห็นถึงความรักชาติ ทั้งในยามสงบ และยามศึก เฉกเช่นจิตวิญญาณแห่งขบวนการเสรีไทย ที่ทำทุกอย่างเพื่ออิสรภาพของคนไทย ในสงครามโลกครั้งที่สองได้เกิดความสูญเสียไปทั่วทุกหย่อมยา หนึ่งในนั้นคือ สงครามมหาเอเชียบูรพา การรุกรานของญี่ปุ่น เหนืออำนาจอธิปไตยของไทย ทำให้เหล่าผู้คนผู้รักชาติ รักแผ่นดิน ได้รวมตัวกัน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งสหรัฐอเมริกา อังกฤษ จีน นำโดยหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชและนายปรีดีพนมยงค์ โดยความรักชาติ รักแผ่นดิน และหวงแหนซึ่งแผ่นดินที่บรรพชนได้สร้างไว้อันเป็นที่รักนี้ทำให้ไทยขัดขวางทุกการกระทำของญี่ปุ่นนำมาซึ่งสวัสดิภาพของตัวเราเองทำให้ไทยนั้นได้พ้นจากความปราชัยในครั้งนั้นมาได้ วันวานที่ผ่านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกว่า 70 ปี ของเหล่าบรรพชนผู้กล้า แห่งขบวนการเสรีไทย เปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ทำให้ไทยนั้นสามารถดำรงเอกราชของตนมาได้จนถึงทุกวันนี้ นับเป็นคุณประโยชน์ต่อชาติและสังคมอย่างประเมินค่าไม่ได้ บทเรียนในครั้งนั้นทำให้เราผู้เป็นลูกหลานได้ตระหนักอย่างถ่องแท้ถึงผู้มีอุดมการณ์รักชาติ รักแผ่นดิน แม้จะต้องแลกกับการเป็นปฏิปักษ์กับมหาอำนาจ แม้มันจะเหมือนแสงหิ่งห้อยสู้แสงอาทิตย์ แต่ความไม่ยอมแพ้ แน่วแน่ต่ออุดมการณ์ก็นำมาซึ่งผลลัพธ์ตามอุดมการณ์ เราทุกคนคงจะนึกภาพไม่ออกเลยว่า หากไทยในวันนั้นไม่มีขบวนการเสรีไทย แล้วไทยในวันนี้จะเป็นอย่างไร ไทยอาจจะไม่มีอำนาจอธิปไตยเป็นของตน ไทยอาจจะไม่มีเอกราชเป็นของตนอย่างทุกวันนี้ และไทยอาจจะเป็นผู้แพ้สงคราม เห็นได้ชัดเลยว่าขบวนการเสรีไทยนั้นได้ทำเพื่อคนไทยอย่างแท้จริง พวกเขาทำโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน ไม่ได้คิดถึงผลจากการกระทำอันเสี่ยงของพวกตนเลย พวกเขาเพียงแค่คิดว่า เสรีภาพ อิสรภาพจะต้องสลัดอภิมหาอำนาจให้ได้ เราคนรุ่นหลังที่เกิดมาบนพื้นแผ่นดินแห่งนี้ แผ่นดินที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์ จิตวิญญาณแห่งวีรกรรมของวีรชน ยังคงทรงพลังอย่างแรงกล้า ให้เราอนุชนรุ่นหลัง ได้สืบสานเจตนารมณ์ของพวกเขา หากพูดแล้วดูยาก แต่ปฏิบัติจริงนั้นแสนง่าย เพียงแค่พวกเรานั้นมองอดีตตามความเป็นจริง ไม่เหยียดหยามในสิ่งที่เขากล้าสละชีพเพื่อชาติ เพื่อบ้านเมือง เพื่อเอกราช และอธิปไตยของไทยเราให้คงอยู่อย่างยั่งยืน เสรีแห่งความคิด เสรีแห่งอิสรภาพ เสรีแห่งผู้เปรื่องปราด รักษาเอกราชด้วยจิตวิญญาณ แห่งขบวนการเสรีไทย ขอบคุณค่ะ